สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมังกรทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ ชาวราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้เป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีมังกรเท่านั้น ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคมของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เดือนนี้มันก็จะมีหลายๆเรื่องนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ที่อาจจะไม่เป็นใจกับคุณมากนักนะคะ แล้วก็มันก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีเข้ามาปะปนกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเดือนสิงหาคมคุณจะแย่ไปทุกๆวันทั้งเดือนนะคะ ด้านการงานในช่วงนี้ดาวศุกร์ยังโคจรอยู่ในภพมรณะ คุณก็ต้องระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยจากการทำงานหนัก หรือว่าหลายคนนะคะ พอกรรมะเป็นมรณะ คุณอาจจะมีความเบื่องาน หมดพลังใจในการที่จะทำงาน หลายคนก็อาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามา อาจจะถูกโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานอะไรทำนองนี้นะคะ แต่รอหลังวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะคะ ดาวศุกร์จะย้ายออกจากภพมรณะ แล้วก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะ ที่หมายถึงชื่อเสียงความสำเร็จความสมหวัง ดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรคุณต้องอดทน คุณต้องพยายามประคับประคองตัวเองให้พ้นวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ไปก่อนนะคะ แล้วโอกาสในความก้าวหน้าเกี่ยวกับภาระหน้าที่การงานก็จะกลับมาเป็นของคุณอีกครั้ง ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ การงานจะมีความสำเร็จมากขึ้น กิจการที่ทำจะนำมาซึ่งชื่อเสียงนะคะ ซึ่งความสำเร็จ หุ้นส่วนคู่สัญญาทางธุรกิจก็จะมีส่วนช่วยให้คุณประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่การงาน คนตกงานสัมภาษณ์งานในระยะนี้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไป ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ธุรกิจการงานก็จะได้รับการขยับขยายกลับมาเปิดต่อได้ แล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภนะคะ โชคดีที่ดาวพฤหัสยังโคจรอยู่ในภพกดุมภะ ถึงจะถอยหลังแต่ก็ถือว่าโคจรอยู่ในภพเรือนที่ดี ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกร คุณยังเป็นราศีที่พอยังหาเงินได้อยู่ ยังมีลาภมีผลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเมื่อเทียบกับราศีอื่นๆสำหรับบางคนนะคะ ช่วงนี้จะเป็นการที่คุณจะได้รับมรดก จะได้ลาภได้ผลจากผู้ใหญ่ หรืออาจจะได้รับเงินจากต่างถิ่นต่างแดน แต่มันก็จะมีปัญหาเรื่องของการต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับปัญหากันนิดหน่อยนะคะ ถึงจะได้เงินนั้นมา บางคนอาจจะมีการตกลงเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การขอเครดิตสินเชื่อ การกู้เงินก็มีเกณฑ์ที่จะได้ตามที่หวังเอาไว้ เดือนสิงหาคมนี้นะคะ เป็นเดือนที่ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาหมุน แต่ขณะเดียวกันเดือนนี้คุณก็มีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่าหมอค่ายา ค่าดูแลคนป่วยเข้ามานะคะ ภาพรวมแล้วก็ต้องขอบอกอย่างนี้นะคะ ต้นเดือนอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะภาระเยอะ แต่ว่าพอปลายเดือนสภาพคล่องก็จะดีขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคด้วย ด้านความรักของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ อย่างที่บอกดาวศุกร์อยู่ในมรณะ ดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพเสีย ดังนั้นสถานการณ์ทางความรักต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยดี หลายคนมีเกณฑ์ที่แฟนหรือว่าคนรักคู่ครองนะคะ จะเจ็บป่วยไม่สบายในช่วงนี้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ป่วยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเหมือนรู้สึกเบื่อหน้ากัน ส่วนคนโสดนะคะ เดือนสิงหาคมไม่เหมาะกับการที่จะเริ่มต้นคบหาใครแบบจริงจัง อาจจะเพราะสภาวะความเครียดจากเรื่องงานปัญหาต่างๆที่มันเข้ามา ก็อาจจะทำให้หลายคู่อาจจะทะเลาะกันได้ง่ายกว่าปกติ แล้วก็ต้องระวังคำพูดที่อาจจะไปกระทบจิตใจของอีกฝ่ายกันด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกร ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณนะคะ